สวัสดีค่ะคุณครูทุกท่านนะคะวันนี้ครูไก่ก็จะมาพูดถึงการนำส่งแบบนิเทศภายในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 นะคะ อันดับแรกเลยนะคะเนื่องจากว่าแบบนิเทศภายในของเราตอนนี้เรายังไม่สามารถนำมาส่งที่โรงเรียนได้เนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนายังไม่ดีขึ้นนะคะในเทอมนี้จึงขอรบกวนทุกท่านส่งเป็นแบบออนไลน์ก่อนนะคะทั้งฉบับที่ 1 ฉบับที่ 3 รวมทั้งภาพถ่ายนะคะขอรบกวนเป็นภายในวันที่ 8 ตุลาคม 2564 นะคะ สำหรับฉบับที่ 2 คุณครูก็กรอกใน Google Form อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็กรอกมากว่า 80% แล้วนะคะแต่ถามว่าเมื่อกรอกออนไลน์แล้วฉบับจริงยังเอาอยู่ไหมยังคงเอานะคะทั้งฉบับจริงในฉบับที่ 1 ฉบับที่ 2 ฉบับที่ 3 ที่ลงนามเรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูสามารถทยอยมาจัดส่งที่โรงเรียนได้เลยเมื่อคุณครูสะดวกเมื่อไหร่ที่คุณครูแวะเวียนมาโรงเรียนก็สามารถส่งที่ตะกร้าห้องวิชาการได้เลยซึ่งตอนนี้ทางงานนิเทศได้ตั้งตะกร้าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะหากคุณครูไม่สะดวกนะคะรอเปิดเทอมหน้าเลยก็ได้นะคะตรงส่วนนี้ไม่รีบนะคะแต่ขอเป็นแบบออนไลน์ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะจัดส่งแบบออนไลน์เราไปดูก่อนว่าฉบับที่ 1 ฉบับที่ 3 และฉบับที่ 2 ที่ครูไก่พูดถึงนั้น เป็นหน้าตาแบบไหนนะคะไปดูกันเลยค่ะ นะคะสำหรับแบบนิเทศฉบับที่1นะคะก็คือเป็นแบบแสดงความต้องการรับการนิเทศของครูผู้รับการนิเทศนะคะซึ่งตรงนี้คุณครูสามารถดาวน์โหลดไฟล์ Word นะคะไปกรอกได้เลยซึ่งในนี้ก็จะมีการระบุว่าครั้งที่1เรานิเทศโดยหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้หรือผู้บริหารนะคะตรงส่วนนี้แล้วก็ครั้งที่2ก็จะเป็นการนิเทศโดยครู co-teacher นะคะซึ่งในแต่ละครั้งเราเลือกเรื่องอะไรมาให้นิเทศนะคะแล้วก็เราจะใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบไหนสื่อที่เราจะใช้คืออะไรและข้อสังเกตที่จะทำให้เราบรรลุเป้าหมายในการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้คืออะไรนะคะเราก็สามารถระบุไปในแบบแสดงความต้องการได้เลยอันนี้คือฉบับที่1นะคะต่อไปนะคะก็จะไปดูที่ฉบับที่2นะคะซึ่งฉบับที่2เราก็จะมีอยู่2ครั้งใช่ไหมคะซึ่งกรอกใน Google Form ก็จะมีของครู co-teacher นะคะแล้วก็ของหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะ ก็กรอกใน Google Form แล้วฟอร์มก็จะส่งเป็น PDF กลับไปให้ทุกท่านเองนะคะ และฉบับสุดท้ายนะคะก็คือฉบับที่3นะคะเป็นแบบสะท้อนผลการนิเทศซึ่งตรงนี้หลังจากที่เราได้รับการนิเทศแล้วนะคะเราก็จะมากรอกว่า ข้อมูลที่ได้รับการเสนอแนะ จากผู้ที่ให้การนิเทศของเรามีอะไรบ้างข้อที่ควรปรับปรุงพัฒนาปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นมีไหมนะคะก็สามารถระบุเข้าไปในฉบับที่3ได้เลยนะคะอันนี้แบบนิเทศก็จะมีอยู่ทั้งหมด3ฉบับนะคะฉบับที่1ก็คือแบบแสดงความต้องการรับการนิเทศฉบับที่2กรอกใน Google Form 2 ครั้งนะคะก็จะออกมาเป็นฉบับที่2 2ชุดนะคะแล้วก็ฉบับที่3ก็คือเป็นแบบรายงานสะท้อนผลการนิเทศนะคะก็ มีอยู่3ฉบับนะคะแต่ว่าฉบับที่2แยกย่อยออกเป็น2ครั้งนะคะ แต่ว่าในฉบับที่1กับฉบับที่3นะคะเป็นแบบไฟล์ Word นะคะขอให้ทุกท่านส่งเป็นแบบออนไลน์ดังนี้ค่ะ ในการจัดส่งเอกสารฉบับที่1และฉบับที่3แบบออนไลน์นะคะคุณครูสามารถกรอกสแกนใน QR code อันแรกได้เลยนะคะหลังจากที่คุณครูสแกนแล้วนะคะหน้าตาของ ที่ได้ก็จะไปปรากฏบนไดรฟ์ดังนี้ค่ะ นะคะหลังจากที่คุณครูสแกน QR code อันแรกเข้ามาก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะคะเป็นแบบส่งนิเทศฉบับที่1ฉบับที่3นะคะคุณครูก็สามารถคลิกเข้าไปในฉบับที่1ได้เลย แล้วก็เลือกกลุ่มสาระของตนเองครูไก่ก็จะไปเลือกกลุ่มสาระคณิตศาสตร์นะคะแล้วก็ดำเนินการอัปโหลดไฟล์นะคะ ก็จะเป็นไฟล์ที่เตรียมไว้แล้วเป็นฉบับที่1ที่พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะตรงส่วนนี้พออัพเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนชื่อหรือคุณครูตั้งชื่อไว้แต่แรกก็ได้นะคะซึ่งการเปลี่ยนชื่อก็คือเป็นฉบับที่1แล้วก็ตามด้วยชื่อของตนเองได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะก็จะเป็นอันแล้วเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะไปที่ฉบับที่3กันค่ะ เราก็เข้าไปตรงฉบับที่3นะคะแล้วก็ไปเลือกกลุ่มสาระของตนเองเหมือนเดิมค่ะแล้วก็อัปโหลดไฟล์ได้เลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะคะ เมื่ออัปโหลดเสร็จก็เปลี่ยนชื่อซะ หรือถ้าครูตั้งชื่อแล้วก็จะเป็นชื่อคุณครูเนาะ ก็จะตั้งชื่อเป็นชื่อของเราเอง ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการจัดส่งฉบับที่1และฉบับที่3ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการจัดส่งฉบับที่2นะคะซึ่งฉบับที่2ก็จะเป็นแบบนิเทศซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการกรอกคะแนนซึ่งส่วนใหญ่คุณครูก็กรอกเข้ามาแล้วแต่ถ้าคุณครูท่านใดที่ยังไม่กรอกก็สามารถสแกน QR code อันที่2ได้เลยนะคะแล้วก็ไปกรอกข้อมูลได้เลยนะคะ ซึ่งเมื่อคุณครูเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นแบบ กรอกให้คะแนนซึ่งคุณครูส่วนใหญ่กรอกเข้ามากว่า 80% แล้วนะคะก็จะเป็นการกรอกข้อมูลที่เรานิเทศไปนะคะ ว่าเรานิเทศโดยใครซึ่งตรงนี้ครูผู้ให้นิเทศก็สามารถกรอกได้เลยนะคะหรือคุณครูผู้รับการนิเทศจะนำคะแนนมากรอกเองก็ได้นะคะตรงส่วนนี้นะคะก็ให้คะแนนและหลังจากที่กรอกเรียบร้อยแล้วนะคะก็ข้อมูลก็จะส่งกลับไปเป็น PDF ให้คุณครูทุกท่านสามารถปริ้นเป็นของตัวเองได้เลยค่ะ นะคะอันดับสุดท้ายนะคะหลังจากที่เราจัดส่งแบบออนไลน์แบบนิเทศออนไลน์ไปแล้วนะคะสิ่งสำคัญก็คือคุณครูอย่าลืมจัดส่งภาพนิเทศนะคะซึ่งก็ขอเป็นคนละ2ภาพนะคะ สองภาพนั้นก็จะเป็นครั้งที่1ก็จะเป็นการนิเทศโดยหัวหน้ากลุ่มสาระหรือท่านผู้บริหารใช่ไหมคะแล้วก็ครั้งที่2ก็จะเป็นการนิเทศโดยครู co-teacher นะคะคุณครูก็สามารถสแกน QR code ที่ได้ให้ไว้นะคะหรือลิงก์ที่ให้ไว้แล้วก็ไปอัปโหลดไฟล์ได้ดังนี้ค่ะ หลังจากที่คุณครูสแกน QR code ในการนำส่งภาพแล้วนะคะก็จะมาปรากฏหน้าจอภาพนิเทศ 1/2564 นะคะคุณครูก็สามารถคลิกเข้าไปในกลุ่มสาระของตนเองได้เลยนะคะแล้วก็สามารถอัปโหลดไฟล์ได้เลยเหมือนกันนะคะ อัปโหลดไฟล์ที่เราจะ ดำเนินการนะคะ คุณครูก็สามารถเลือกภาพเข้ามานะคะ หลังจากที่ครูเลือกภาพเข้ามาแล้วคุณครูก็เปลี่ยนชื่อได้เลยนะคะเป็นนิเทศ1นะคะแล้วก็ตามด้วยชื่อของคุณครูเองได้เลย นิเทศ1ก็คือนิเทศครั้งที่1ที่เราได้รับการนิเทศโดยหัวหน้ากลุ่มสาระหรือท่านรองนะคะตรงส่วนนี้ แล้วก็ถัดไปคุณครูก็อัปโหลดอีกครั้งค่ะ นะคะก็จะเป็นการนิเทศครั้งที่2เมื่ออัปโหลดเข้ามาแล้วคุณครูก็เปลี่ยนชื่อได้เลยนะคะเป็นนิเทศ2แล้วตามด้วยชื่อนะคะ ก็จะเป็นการอัปโหลดรูปนิเทศอย่างเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะทั้งสองภาพนะคะ สำหรับหลังจากที่จัดส่งเอกสารแบบออนไลน์แล้วนะคะก็อย่าลืมปริ้นเอกสารนะคะทั้ง3ฉบับออกมาเป็นฉบับจริงเพื่อนำส่งงานวิชาการนะคะก็สามารถปริ้นฉบับที่1นะคะแล้วก็ตามด้วยฉบับที่2นะคะซึ่งเป็น PDF เด้งกลับไปหาทุกท่านอยู่แล้วแล้วก็ฉบับที่2ก็จะมี2ครั้งใช่ไหมคะที่โดยหัวหน้ากลุ่มสาระหรือท่านรองแล้วก็ โดยครู co-teacher นะคะแล้วก็ปิดท้ายด้วยฉบับที่3นะคะถ้าเป็นไปได้ทุกท่านสามารถ ปริ้นหน้าหลังได้นะคะเพื่อลดความหนาของเอกสารนะคะตรงส่วนนี้ไม่เป็นไรนะคะถ้าทุกท่านจะปริ้นออกมาเป็นหน้าหลังนะคะแล้วก็เมื่อสะดวกก็สามารถนำส่งที่ห้องวิชาการได้เลยนะคะหรือถ้ายังไม่สะดวกก็ขอเป็นเปิดเทอมหน้าก็ได้นะคะขอบคุณทุกท่านที่รับฟังค่ะขอบคุณค่ะ